ยายามอธิบาย โดยเขาใช้วอดก้าในการเปรียบเทียบ มาเซลถามว่ารังสีที่เขาเจอที่นี่มันจะมากแค่ไหนในเชิงของวอดก้า ซึ่งอังเดรก็ตอบว่าเท่ากับหยดเล็กๆเท่านั้น มาเซลจึงถามต่อว่าและตัวของอังเดรล่ะ เขาบอกว่ามีมากทีเดียวเทียบได้กับหลายลิตร และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เหมือนกับการดื่มวอดก้าหนึ่งขวดต่อวัน แม้ว่าอาจจะฟังดูแปลกๆ แต่มันก็มีจำนวนที่สูงมากทีเดียว ซึ่งตอนนี้เหมือนกับการแค่ดื่มสัปดาห์ละหนึ่งแก้วเท่านั้น มาเซลบอกว่าการได้รับมากๆเช่นนี้ไม่ดีต่อสุขภาพ แต่ถ้าได้บ้างเล็กน้อยก็คงจะดี
So we should drink to our health.
และทั้งคู่ก็ดื่มให้กับสุขภาพของกันและกัน มาเซลบอกว่าไม่ว่ามันจะดีกับเขาหรือไม่ การดื่มวอดก้าไปเพียงเล็กน้อย ก็ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นเกี่ยวกับกัมมันตภาพรังสี วันสุดท้ายในเขตอนุรักษ์ เขาเดินทางไปบนรถไฟพิเศษที่นำคนงานผ่านเข้าออกเขตต้องห้าม และเข้าไปในบริเวณเตาปฏิกรณ์ ต้องใช้คนถึง หกพัน คนในการดูแลเตาปฏิกรณ์ที่ชำรุด และดูแลหน่วยทำงานสุดท้ายของเชอร์โนบิลที่ยังคงทำงานอยู่ วิศวกรต้องการจะแสดงให้เห็นถึงระบบความปลอดภัยใหม่
Okay, so that's the it's the
มันเป็นระบบที่ทำงานป้องกันอย่างรวดเร็ว แต่ค่อนข้างแย่ในการแปลข้อความ จะเห็นว่ามันทำงานเพราะว่ามีไฟขึ้น มาเซลถามว่ารู้สึกอย่างไรกับการปิดเตา
thinks about the closure.
ชายผู้นั้นตอบว่ามันไม่เหมือนกับการดับเครื่องรถ หลายคนคิดว่าแค่ปิดสวิตช์เตา ใส่ล็อกแล้วก็เดินจากไปแล้วทุกอย่างจะปลอดภัย
Sort of locked
แต่มันก็ไม่ง่ายอย่างนั้น
everything.
ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นอย่างแน่นอน พวกเขาบอกว่ามีหลายอย่างที่ได้เรียนรู้หลังอุบัติเหตุ พวกเขาได้เปลี่ยนแปลงและปรับปรุงเตาหลายอย่างจนมันสามารถทำงานได้ดี
Learned after the accident, they'd made a lot of changes and improvements on the reactor, and uh, it was working well. It's a shame.
มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า การปิดฉากโรงงานเป็นหน้าสุดท้ายของบทหนึ่งในเรื่องราวของพลังนิวเคลียร์ แต่ที่น่าขันก็คือมีการวางแผนที่จะสร้างเตาปฏิกรณ์สองแห่งเพื่อมาแทนเชอร์โนบิล และจะไปสร้างบนที่ที่ปลอดภัย การทดลองนิวเคลียร์ครั้งยิ่งใหญ่ยังคงดำเนินต่อไป แต่สิ่งที่เขารู้ตอนนี้ก็คือไม่มีใครเข้าใจผลของสิ่งที่เกิดขึ้น และผู้คนและนักวิทยาศาสตร์ที่นี่อาจจะเข้าใจดีกว่าคนภายนอก อีก ยี่สิบ นาทีเตาปฏิกรณ์สุดท้ายของเชอร์โนบิลจะหยุดทำงานผลิตกระแสไฟฟ้า และการอยู่ที่นี่